วงการบันเทิงเศร้า อุเทนบุญยงค์ อดีตพระเอกชื่อดังเสียชีวิตแล้ว บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้เผยแพร่ข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่ออุเทนบุญยงค์พระเอกชื่อดังได้เสียชีวิตแล้ว เมื่อเวลา 12:38 น.โดยมีเหล่าแฟนคลับเข้าไปร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมาก ทั้งนี้อุเทนบุญยงค์เกิดที่จังหวัดชลบุรี หลังจากเรียนจบมัธยมปีที่ 3 จากโรงเรียนวรพจน์ปัญญาจารย์ ก็ได้เป็นเซลล์ขายรถในจังหวัดชลบุรี เปิดร้านขายอาหาร ก่อนที่ชนิน นฤปกรณ์ อดีตดาราภาพยนตร์ จะมาพบจึงพาไปฝากไว้กับฉลวยศรีรัตนา ผู้กำกับภาพยนตร์ ก่อนที่จะได้เป็นนายแบบเดินแฟชั่นโชว์ให้กับร้านตัดเสื้อเจ้าคุณ จนกระทั่งเปียกโปสเตอร์มาเห็น และก็ชวนไปเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องนักเลงบ่อพลอย ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นภาพยนตร์เรื่องเขาสมิง แสดงคู่กับภาวนาชนะจิต เข้าฉายเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2516 ก่อนที่จะมีผลงานภาพยนตร์ดังอีกหลายเรื่องอย่างเช่น คำมั่นสัญญา ข้าวนอกนา ลุยแหลก ลุย สิบยอดแสบ เสือสิงห์กระทิงแรด และละอองดาว ทั้งยังเคยไปเล่นหนังในต่างประเทศที่อิตาลีประกบกับพระเอกดังของอิตาลี ไม่นานมานี้บินได้เข้าช่วยเหลืออุเทนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ โดยเดินไม่ค่อยไหว และป่วยด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงทำให้ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ ขอขอบคุณสยามนิวส์